กูไม่ได้หมายถึงมึง ทำไมมึงจึงคิดว่าเป็นมึงแหละไอ้นี่ร้อนตัวหรือเปล่า มีคนบางคนร้อนตัวหรือเปล่า ก็กูสาบานกูสาปแช่งไปแล้วว่าถ้าหากว่ามึงไม่ได้ทำก็ขอให้มึงมีความสุขความเจริญการค้ารุ่งเรืองแต่ถ้ามึงหมายถึงไอ้ดำแจ๊ะหมายถึงพัชรมน นะเขาไม่ได้ด่าครับยามพรเขาแซวผม <laughs> เขาแซวผมไม่ต้องห่วงครับแอดมินผมหยอกผมได้ไม่เป็นไรครับยามพรเขาไม่ได้แซวเขาหยอกผมเขาเบาได้เขาเบาเนี่ยเขาคือเขาหยอกผม นะ มึงฟังนะกูไม่ได้ด่ามึง กูพูดไปแล้วว่าถ้าใครหมายถึงทนายสมเกียรติใครที่ด่าผู้หญิงคนหนึ่งแล้วหมายถึงพัชรมนดำแจ๊ะหมายถึงพัชรมนขอให้การค้าแม่งชิบหายไปวอดครอบครัวแตกแยก ขอให้เมียมีผัวใหม่ กูไม่ได้ด่ามึงเลยนะกูด่าไอ้เหี้ยเตี้ยบางคน แล้วมึงไปเดือดร้อนอะไรเนี่ย ดู แน่จริงเปล่า มึงมาเนี่ยกูนักมวยกูนักมวยมาดูเดี๋ยวกูจะฟันให้ขาดสองท่อนเลยมาดู มาดู ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนักมวยเดี๋ยวเจอหน้าสามบอกก่อน เดี๋ยวนักมวยเหรอ นะ ใครเขาไปทำอะไรคุณทำไมคุณดิ้นเป็นตุ๊กแกขนาดนั้นน่ะ สวัสดีคุณคนดำ พี่กิ๊ฟสวัสดีครับ นะ มีแต่มึงอะด่าเขาไม่มีใครเขาด่ามึงเลย โอ้ไอ้สันขวาน นะถ้าเป็นหน้าอะไรนะทำใจดีสู้เสือเหรอมึงท้ากูเหรอ มึงท้ากูใช่ไหมว่ากูไปที่ห้างใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูนะ กูอยากจะรู้นักว่ามึงจะต่อยกูไหมมึงต่อยสิ มึงต่อยกูสิ กูจะไปซื้อเสื้อผ้า กูจะไปพบเจ้าของห้าง นะกูจะไปคุยกับแม่ค้าบางคนว่าทำไมไม่ดูแลผัวไม่ล่ามโซ่ผัวไว้ที่ดีๆแล้วตะกร้อข้อปากผัวหน่อย นะครับ นะเอาตะกร้อข้อปากผัวหน่อย หรือว่าครอบครัวไม่พอรับประทานก็เลยต้องปล่อยผัวมาเห่ามากัดคนอื่น ผมด่าคนที่ด่าพัชรมนว่า เป็นหน้าตัวเมียคนที่เอาทนายสมเกียรติไปด่าเป็นหน้าตัวเมียไม่มีคอนเทนต์อื่น แต่มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย ดิ้นเว้ยพี่น้อง พี่น้องครับแม่งดิ้นเฉยเลย กูไปดูคลิปมาแล้วดิ้นเฉย ฮัลโหล แน่จริงหรือเปล่า คนอย่างกูนะเว้ยนะโน่นะ กูอย่างกูนะเว้ยนะไม่แน่จริงไม่อยู่นี่หรอกมึงมาเนี่ยจะสับอะไรของกูแน่นอนนะกูนักมวย เฮียแค่เสียงมึงนี่ก็อย่างกับเปรตแล้วไอ้เฮีย นะกูทนฟังนะกูทนฟังจนจบนี่กูก็ถือแก้วหูมึงจะแตกแล้วฮะ นะ ดีๆคิดดีๆลูกเพ่ เขาไม่ได้หมายถึงมึงลูกเพ่เขาหมายถึงไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียชาติชั่ว นะ นะ ผมนี่เนี่ยด่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชาติชั่ว สารเลว นะหาแดกเป็นความทุกข์คนอื่น นะด่าพัชรมนด่าไอ้ทนายสมเกียรติผมด่าผู้ชายคนนั้น ใครไม่เกี่ยวอย่าไปรับสิ ใช่ไหมเขาบอกว่าจะไปขี้ใส่ปากโคตรพ่อโคตรแม่ของไอ้ผู้ชายสารเลวคนนั้นหรือเปล่าเอ้าทำไมมีคนบางคนไปรับอ่ะ ชีพหาย ทำไมเรามามีคนไปรับ เขาด่าผู้ชายชาติชั่วหน้าตัวเมียแต่มีคนบางคนไปรับ ผมไม่ได้หมายถึงคุณใครก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่าไปรับนะครับ มันไม่ดีนะครับผมด่าคนที่ด่าผมนะครับ นะผมด่าคนที่ด่าผมผมด่าคนที่แม่งไปด่าพัชรมน ไปเอาชีวิตพัชรมนไปเอาชีวิตคนอื่นมาเล่นเป็นคอนเทนต์แล้วก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัว คือผมด่าคนเหล่านั้นว่าเป็นพวกหน้าตัวเมียไม่รู้จักทำมาหากิน แต่แปลกอะ มีผู้ชายคนหนึ่งแถวห้างดังออกมาร้อนตัวว่าเป็นตัวเอง แถมยังท้าตีท้าต่อยอีกกูนักมวย กูนักมวย ไอ้เหี้ยเดินลงกระไดมึงก็หอบแล้วไอ้เหี้ย นะ มึงเอาไว้ซ้อมเมียมึงเถอะไอ้ความเป็นนักมวยมึงอะนะ เอาความเป็นนักมวยไปซ้อมคนอื่นนู่น นะครับไม่มีใครเขาใช้กำลังเขาใช้สมองแต่เดี๋ยวกลับไปกูจะแจ้งความเนี่ยกูกลับมาออฟฟิศกูจะมาแจ้งความ นะจ๊ะ กูจะแจ้งความจ้ามีคนนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จ้า กูไม่รู้หรอกว่าใครนะจ๊ะแต่ก็คนนั้นก็ไปรอรับหมายกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเดินทางมาเที่ยวกันหน่อยนะจ๊ะทุกท่านจ๋า นะคะอย่าร้องอย่า
ควรพูด กูไม่ไปด่าใครว่าใครเหมือนแต่ก่อนแล้วนะขอบคุณครับพี่เดชฟ้า ส่งของไปผิดลูกค้ามาเมื่อกี้โอ้ยประจำนะประจำ นะ กูไม่ไปว่าใครด่าใครให้มันเสียหายให้ไปโดนคดีหรอกกูก็ไม่ได้ไปให้ร้ายใครพูดก็พูดตามข่าวก็มันจริงไหมล่ะถ้าเมื่อไหร่มึงมีความผิดต่อรัฐเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะรอดง่ายๆเหรอ อย่างเรื่องที่ดินเนี่ยโธ่มึงก็รู้นะ แน่นอนกูย่อมต้องเชียร์ให้พวกมึงวิบัติอยู่แล้วเพราะกูก็อยู่ฝั่งนี้ เพราะพวกมึงไม่ ลาวีแต่ก่อนมึงลาวีโอ้ยร้องเรียนนู่นร้องเรียนนี่ ทำไมกูพูดเรื่องกรรมมึงรับไม่ได้เหรอ มึงสังเกตดีๆนะไอคนในนิทานเรื่องเนี้ยนะไอคนในนิทานเรื่องเนี้ยมึงสังเกตดีๆ คนที่กล่าวหาคนที่ให้ร้ายคนที่พูดไม่ดีต่อองค์ปู่ปาริจิต มีอันเป็นไปแทบทุกคนมึงไปดูได้ FC ไปดูได้ นะ FC ไปดูได้ ผมจะบอกให้ แต่ละคนเป็นยังไงไอ้ไหลเป็นยังไง อีดำเป็นยังไง พวกมึงสามตัวเป็นยังไง นี่กูเหมาเลย นะ พวกมึงสามตัวเป็นยังไง กูถามหน่อย เป็นยังไงอะ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะยังไม่จบแค่นี้ไม่หรอกกูจะบอกไว้ให้ นะ กูไม่มีอะไร นะกูไม่มีอะไร นะ กูขึ้นไลฟ์กูก็คุยตามข่าวกูไม่ไปหลงกลให้มึงมาโอ้ยโดนมึงเล่นงานหรอก นะ กูก็เก๋าพอนะ ใช่ไหม พอมีคนพูดถึงเรื่องแบบนี้รับไม่ได้ โอ้โหเนี่ยเป็นไงล่ะ กูก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าคนอย่างมึงแม่งจะตกต่ำมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นไงสบายดีไหม <laughs> อุ้ยรับไม่ได้จะบุกมา จะกล้าหน่อย นะเดี๋ยวจะรู้ว่าพี่เนี่ยมันของจริงนะกล้าหน่อย นะอย่าไปมัวแต่เกาะชายกระโปรงผู้หญิงไอ้สัตว์ ไอ้ที่พูดในคำมีคำไหนที่หมายถึงมึงบ้าง กูถามหน่อย แหม เป็นเดือดเป็นร้อน กูจะบอกให้มึงฟังนะถ้ามึงอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเป็นแบบนี้นะมึงตาย นะกูเลยไม่เคยไปสนใจเลยนี่ที่กูพูดเนี่ยนะกูก็พูดไปเล่านิทานของกูไป กูก็ฟังเฮ้ยแม่งไปเรื่องไปถึงไหนแล้ว แม่จะมาเป็นเดือดเป็นร้อนโอ้จะตายแล้วนะ <laughs> จะตายแล้ว กูเห็นนี่หน้ากากอ่ะท้ากูเย้งเย้งเย้งกูก็รออยู่ที่บ้านเนี่ย นะอุตส่าห์ไปซื้อสมุไรมารอเลยตั้งกูซื้อมาตั้งกี่พันมึงรู้ไหมกูซื้อมารอไว้เลยนะแต่ถ้ากูไม่ฟันในแม่งเรียกกูหมาได้เลยไอ้สัตว์ นี่นะมึงไม่ต้องไปนั่นหรอกกูอยู่ออกบ้านกูเข้ายากเว้ยบ้านกูมีรปภนะหมู่บ้านเข้ามาแม่งซวย นะกูอยู่คลองสองนี่แหละ นะ เอาให้มันแน่เหอะกูไม่เหมือนคนอื่น กูเนี่ยบางทีถ้ากูรู้กูผิดกูก็ยอมรับในความผิดกู กูก็ยอมรับไม่ใช่กูกลัวแต่ถ้าใครมาทำร้ายกูเนี่ยแม่งก็ถึงไหนถึงกันนะกูบอกไว้ให้ นะกูไม่ยอมหรอกทำร้ายกูเนี่ยลูกเมียกูพ่อแม่กูเนี่ยกูไม่เคยยอมใครทั้งนั้น นะยิ่งลูกเมียกูไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นคนเป็นผู้ชายเนี่ยอย่างหนึ่งแม่งต้องปกป้องได้ก็ต้องมีเมียต้องปกป้องเมียปกป้องลูกให้ได้ถ้าชีวิตมึงปกป้องลูกเมียไม่ได้มึงอย่าไปมีเมียมีลูกผมคิดอย่างนี้ตลอดนะ และอย่างหนึ่งมึงจำไว้นะ มึงจำไว้ มึงไปดูกูย้อนหลังได้เลย5 ปี 6 ปีที่ผ่านมา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย กูจะบอกให้ฟัง กูไม่เคยไปแตะลูกเมียใคร มึงมีความรู้ไอ้เหี้ยมีมันสมองมีความรู้ แต่ทำไมมึงแม่งถึงได้ส้นตีนพันนี้ ฮะ มึงไปนู่นไปด่าลูกเขาบ้างไปว่าเมียเขาบ้าง ไปด่าลูกเขาว่าเมียเขาอะไรของมึง